สินทรัพย์ที่น่าจะดูน่าสนใจมากที่สุดตอนนี้คงหนีไม่พ้นทิศทางราคาทองคำนะคะ แต่ว่าราคาทองคำมันผูกโยงไปหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น demand supply แล้วก็เรื่องของค่าเงินดอลลาร์ เรื่องของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐด้วยวันนี้เราเชิญพี่หมูสุวัฒน์สิงห์สาดกนะคะ กรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กจำกัดมาร่วมพูดคุยกัน เพราะพี่หมูอาจจะมองแตกต่างจากร้านค้าทองนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นสายนักวิเคราะห์นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ทางเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ วิเคราะห์เรื่องของอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ค่าเงินด้วย ใครที่ติดตามพี่หมูเนี่ยวิเคราะห์ในช่องของ Money Chat ก็จะเห็นว่าพี่หมูสามารถโยงปัจจัยต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ไปสู่ทิศทางสินทรัพย์ที่ปี 2569 ก็น่าจะเป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งที่ให้ผลตอบแทนที่เย้ายวน แล้วก็ใครที่เป็นสาย trading เนี่ยการแกว่งของราคาก็อาจจะสร้างแรงจูงใจได้มากกว่าภาวะที่การลงทุนแบบปกติทั่วไปที่อาศัยปัจจัยพื้นฐาน รอบนี้เราคุยนอกรอบกับพี่หมูมาเมื่อสักครู่นี้พี่หมูบอกว่าสำหรับทิศทางราคาทองคำเนี่ยให้ไว้แค่ประโยคเดียว ขึ้นอย่างเดียวไม่มีเสียว <laughs> สำหรับปี 2569 ทำไมพี่หมูถึงมองแบบนั้น แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับพี่หมูกันนะคะ แจ้งข่าวกันนิดนึงสำหรับสัมมนาของเรา Wealth Shift นะคะ ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ช่วงนี้ราคาบัตรเราอยู่ในช่วงของ Early Bird นะคะ เป็นราคาที่พิเศษให้สำหรับคนที่จองเข้ามา ถ้าใครสนใจก็สแกน QR Code ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ปีหน้าเราจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราตั้งใจไปจัดในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์คือ 21 กุมภาพันธ์ 2569 เพราะว่าอยากจะเห็นทิศทางของดอกเบี้ยให้ชัดๆก่อน แล้วก็ภาพรวมผลประกอบการของกลุ่มเทคอเมริกาในปี 2568 เพื่อจะดูว่าอะไรที่เป็นของจริงอะไรที่เป็นของปลอมนะคะ แล้วเราจะวิเคราะห์กันในเวทีนี้อัดแน่นด้วยข้อมูลจริงๆค่ะ เพราะว่าเรามี 15 กูรู แล้วมีทั้งหมด 6 เวที ดีไซน์เวทีออกมาให้สนุกทุกเวทีค่ะ ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ใครที่เคยไปสัมมนา Meet and Greet ของ Money Chat มาก็จะเห็นนะคะว่าเราจะมีการ production ที่สนุกสนุกแต่ได้สาระแบบเต็มที่แล้วก็อัดแน่นทุกเวที ใครที่สนใจสแกน QR Code ที่เห็นที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราไปร่วมพูดคุยกับพี่หมูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนาวครับ
ค่ะ พี่หมูค่ะ วันนี้ชวนมาคุยกันเรื่องของทองคำปีหน้าจะขึ้นต่อไหมคะ เพราะว่าเขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าปีหน้าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่งปี 2027 อีกสักครั้งหนึ่งพี่หมูมองว่าไม่น่าต่ำกว่า 3% นะทีนี้ทองคำปีหน้ามองไงคะ
ขึ้นอย่างเดียวไม่มีเสียว
<chuckles> เอางั้นเลยนะพี่
ผมคิดอย่างนี้เลยอ้าวขึ้นทำไมอย่างนั้น
จริงเหรอ ขึ้นอย่างเดียวไม่มีเสียว
ข้อแรกเลย ปัจจัยอะไรที่ทำให้ทอง ขึ้นดีกว่าหนึ่ง
เออ
ไอ้ตรงสงครามไอ้เนี่ยความเสี่ยงตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวขึ้นมาแบบกระลักกระปิดลักกระเปิดปิดปิดเปิดเปิดไม่จบไม่สิ้น
อะฮะ
มันก็จะทำให้ความคนเนี่ยกังวลไปเรื่อยๆหรือคือแบบเรื้อรัง
อืม
นะประการที่สองครับ แรงซื้อ ของธนาคารกลาง ยังไม่จบครับ
อืม
คุณลองคิดง่ายๆนะครับ จีนเนี่ยดุลการค้าทะลุ1ล้านล้าน ตอนนี้มีอะไรนะ มีสำรองเท่าไหร่ผมจำไม่ได้กี่ล้านล้านนะ32ล้านล้านใช่ไหม ดอลลาร์ใช่ไหมจีนอ่ะ คุณรู้ไหมว่าทองคำที่เขาไล่ซื้อมาเนี่ยใน3ปีเนี่ยจีนอ่ะ เขายังซื้อไม่ถึง1,000เลย
โอ
ตันอ่ะ
้
น้อยมากแล้วทุกวันนี้จีนเนี่ยมีทอง
ค่ะ
2,000 กว่าตัน คิดเป็น 6-7% ของ reserve ทั้งหมดคุณว่าน้อยไหม
อืม น้อย
น้อยมากสมมุติแล้วกันนะครับผม
อืม
assume ว่าจีนเนี่ยเอาแค่ 15% ก็พอ
อืม
อีกเท่าหนึ่งอ่ะ แล้วถ้าจีนอีกเท่าหนึ่งนี้คุณคิดว่าจีนต้องซื้อทองเท่าไหร่3ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ธนาคารกลางนะครับซื้อทองไม่เกินปีละ1,000 ตัน บอกเลย
อืม อืม
ประมาณปีหนึ่งอ่ะประมาณสัก1,000 กว่าตัน แค่นั้นอ่ะ อันนี้คือทั้งโลกนะ
ค่ะ
แล้วคุณคิดว่าอีก3ปีอ่ะอย่างน้อยอ่ะ ผมมั่นใจว่า ธนาคารกลางจะต้องซื้ออย่างน้อยอีก1,000 กว่าตันต่อปี
อืม
แล้วทองมันจะไม่ขึ้นได้ยังไง เพราะ
อืม
ถ้า demand มันมาอย่างนี้ไอ้ demand อย่างอื่นมันก็ยังอยู่ของมันนะครับเช่น demand ที่ซื้อไป ทำจิวเวลรี่ สามารถ 40% 50% ของทั้งหมด นะครับ demand ที่ซื้อไปทำเทคโนโลยีคือทองเนี่ยมันต้องเอาไปทำเป็น ไอ้
อืมใช้ในอุตสาหกรรม
พวก อุตสาหกรรมด้วยนะแต่ไม่เยอะครับไม่เยอะมา
ค่ะ
10% เอง
อืม
พวกนี้มันยังต้องมีอยู่และพวกนี้
อืม
เขาเรียกว่าเขาใช้แบบสิ้นเปลืองคุณเอา ไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่หรอก
ค่ะ อ๋อไม่ค่อยรีไซเคิล
คือซื้อไปแล้วมันหายไปส่วนใหญ่มันจะน้อยมันจะกลับมาน้อย
อ๋อไม่ค่อยเอามารีไซเคิลอะฮะ
ส่วนธนาคารกลางคุณว่าซื้อแล้วรีไซเคิลไหมมันไม่ได้รีไซเคิลซื้อมาเก็บ
ค่ะ
buy and hold
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี demand อย่างนี้รออยู่ไอ้ส่วนที่เหลือ 30% กว่าเนี่ย มันก็คือซื้อขายขาย ก็คือนี่แหละครับนักลงทุนกองทุน ETF อะไรพวกนี้แหละนี่แหละเนี่ยคือพวกนั้นพวกนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ราคามันขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่คนที่ทำให้มัน higher low higher low higher low ไปเรื่อยๆมันก็คือธนาคารกลาง
อื
แล้วคุณนาวทราบนี่
ม
unit คุยไปหา unit สกุลเงินใหม่ของบริก
อ๋อ Unit
ชื่อ unit
เราต้องเอาทองคำไป back up
60% แล้วผมถามว่าอ้าวนี่ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่หรือว่าตอนแรกอ่ะคนจะสงสัยเฮ้ยธนาคารกลางซื้อพอละมึง ไม่เห็นที่เอาไปทำอะไรเลยเอาไปเก็บนี่ไงครับคุณคำตอบคุณป่ะ นี่คำตอบป่ะ
อืม
60% ทองอีก 40% คือ5สกุลใช่ไหม
อืม
สกุลอะไรบ้าง หยวน
ค่ะ
รูเบิล รูปี
ค่ะ
แรน แล้วก็เรียว ใช่ไหม
อืม
คุณดูเด็มันชัดเจนมากเลยในความคิดผมอะ
โอ้โฮ Demand มันมาเนาะ
ว่า เออใช่แล้วคุณจะบอกว่าทองมันจะลงได้ยังไงถาม
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งผมยังไม่พูด supply side นะ
อืม ค่ะ
คุณไปดูสิ ทองขึ้นมาบ้าบอคอแตกขนาดนี้นะ3 ปีที่ผ่านมานะ3 ปีที่ผ่านมานะ supply ทองไม่เคยขึ้นเลย
โอ้ทำไมอะมันขุดยากเหรอพี่หมูมันขุดยากหรือว่า
ขึ้นนิดเดียวน้อยมาก เอา
เขาไม่ขุดกันขึ้นมาต้องการให้ราคามันขึ้นเพราะอะไร
คุณเอา ถ้ามันขุดง่ายคนเขาไม่เรียกว่าขุดทองหรอก
อะฮะ <chuckles>
คือมันขุดยากคุณนะเอาผมถาม
มันขุดยากกว่าน้ำมันไหมอะพี่หมู
เหมืองเนี่ยนะการทำเหมืองทุกชนิดทำยาก
อืม
จริงไหมคุณต้องวางแผน
ค่ะ
3-5 ปี คุณต้องลงมืออีกปี2
อืม
ปี3 ปี 7-8 ปีนู่นนะ
อืม อืม
นี่ประการที่1คุณดูง่ายๆตอนถ่านหินขึ้น500เหรียญนะ
ค่ะ
supply แทบไม่ออกมาเพิ่มเลย ถ้าออกมาเพิ่มได้ใครๆก็อยากทำคุณเอา500เนี่ย ทำไม่ได้ประการที่เขาเรียก
ค่ะ
demand ไม่ elastic ข้อ2ครับ ในโลกเรา 100% เนี่ย45 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ supply นะครับทองนะ อยู่ในมือจีนกับรัสเซีย
อะฮะ อืม
อ้าวผมถามคุณนะถ้าคุณเป็นจีนกับรัสเซียคุณอยากจะผลิตทองเยอะๆไหม ไม่คุณอยากให้มันปล่อยให้มันขึ้นไปเถอะ คุณได้ไง
อืม
แต่อันนี้ผมพูดถึงว่าเขาเป็นเจ้าของเหมือง ทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะในจีนอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ค่ะ
ผมถามคุณว่า ถ้าจีนรัสเซียเขาเป็นคนควบคุมทองได้ส่วนใหญ่ของโลก ทาง supply แล้วคุณคิดว่าทองมันจะไม่ขึ้นได้ยังไงถามผม
อืม
มันไม่มีเหตุผลที่มันจะไม่ขึ้นดีกว่า อ่ะ
อืมโอเคจีนเป็นคนคุมไฟได้
แล้วถ้าเกิดคุณมาใช้ analogy เดิมนี้ไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
analogy เดิมที่คนชอบพูดคืออะไร
อืม
ทองทำหน้าที่อยู่แค่หนึ่งป้องกันความเสี่ยง
Safe Haven
ไม่ว่าจะเรื่องสงคราม
Safe
เงินเฟ้อค่าเงิน
อ้าวใช่ป้องกันความเสี่ยง
ถูกไหม พวกนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็น trading demand เขาเรียก short term
อืมๆ ค่ะ
ถูกไหมเพราะถ้าเกิดคุณเงินเฟ้อมันขึ้นมันมีลง ถูกไหม
อืม
ความเสี่ยงสงครามมันมีขึ้นมีลง
ค่ะ
ค่าเงินมันมีอ่อนมีแข็ง เขาเรียก trade เขาเรียก short term แต่ demand ของธนาคารกลางเอาไป back ไอ้ unit เนี่ย มันขึ้นมันไม่ลงง่ายๆหรอกครับ มีแต่ขึ้น
อืม
อันนี้ผมพูดถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปบอกว่าสมัยก่อนมันขึ้นแล้วมันจบรอบมันลงมา new low อะไรของมันน่ะ
ค่ะ
แล้วก็พักฐานต่ำๆมันไม่มีวันเกิดขึ้นครับเพราะว่า
อาๆ
มันไม่เคยมี factor เรื่องธนาคารกลางซื้อเยอะๆมันไม่เคยมี
อืม
factor ที่ทองคำถูกควบคุมด้วยจีนกับรัสเซีย
ค่ะ
อันนี้ผมพูดถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบอกแบบนั้นมันไม่ทางถูก
อืมงั้นไม่ต้องกลัว ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือดอลลาร์อันนี้สำคัญบางคนบอกว่าดอลลาร์อ่อนดอลลาร์แข็งทองขึ้นบอกไม่เกี่ยวครับตอนนี้ดอลลาร์จะอ่อนจะแข็งทองมันก็ขึ้น
ค่ะ อือฮึ
เพราะ ถามว่าคนที่ซื้อทองไปเก็บอย่างธนาคารกลางไปทำ unit เนี่ยเขาจะสนใจดอลลาร์อ่อนแข็งไหม
อืมเออตอนหลังไม่ค่อยมีผลเท่าไรนะพี่หมู บางทีไปพร้อมกันเลยไม่สวนทางกัน
ผมบอกคุณนาวอย่างนี้ก็ได้
ทองกับดอลลาร์
การวิเคราะห์ การลงทุนในนี้นะ ยากขึ้นเยอะ เพราะว่า สมัยก่อนนะเดี๋ยวสมมตินะน้ำมัน ขึ้นอะไรทองลงหรืออะไรเงี้ยมันจะมีใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ได้สักอย่างเลย
อือๆๆๆๆใช่ๆมีสูตรมีสูตร
เดี๋ยวนี้มันเพี้ยนไปหมด
อืม
ดอลลาร์อ่อนดอลลาร์แข็งอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนไม่ได้เลยดอกเบี้ย
เพราะอะไรคะพี่หมู เออเพราะอะไรคะ
เพราะว่าบริบทเพราะมันมีตัวแปรใหม่ไง เช่นเมื่อก่อนคุณไม่เค
ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเหรอ
ยมีแรงซื้อธนาคารกลางเยอะๆอย่างนี้
อืม
สองเมื่อก่อนคุณไม่เคยมี de-dollarization
อืม
สามเมื่อก่อน คุณไม่เคยมีกลุ่มบริก
ค่ะ อืม
สี่เมื่อก่อนนะครับสหรัฐไม่เคยร้อนก้นขนาดนี้ผมพูดถูกไหม
อืมใช่
พูดอย่างนี้ถูกปะ
อืม
สหรัฐอย่างมากนะเมื่อก่อนเจออะไร challenge เจอสหภาพโซเวียตที่นี่เอง แล้วก็อย่างนั้นก็จบไม่มีอะไรสหรัฐก็
ค่ะ
เบิร์ดเป็นปลาเบิร์ดมาตั้งกี่ปี จนกระทั่งอยู่ดีๆอ้าวตายแล้วมาเจอรัสเซียมาเจอจีนเหนื่อยเลยคราวนี้
อืม
ไอการที่สหรัฐเป็นอย่างนี้แหละมันก็เลยสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนให้โลกไง แล้วอย่างนี้ดีกับทองไหม
ค่ะ
อ้าวคุณคิดเอาเอง
<chuckles> ก็มีมาทุกจุดเลยพี่หมู
ดีกับทองไหม
อา
แล้วอีกอย่างหนึ่งสมัยก่อนดอลลาร์เคยอ่อน
อืม
แบบเชิงโครงสร้างแบบ เคยนะ ดอลลาร์เคยอ่อน
ค่ะ
แต่สหรัฐเขาแก้ได้ไง เช่นในปี 1970 กว่าเขายกเลิกเบรตตันวูดทิ้ง
ค่ะ
เขาไปบังคับ Plaza Accord เขาไปทำ petrodollar อะไรพวกนี้เขาก็แก้กลับขึ้นมาไง
อืม อืม
แต่รอบนี้ เขาก็แก้เหมือนกันแต่แก้แล้วไม่ได้ผลดีเท่าสมัยก่อนเพราะปี
อืม
1970 กว่าจีนอยู่ตรงไหนครับตอนนั้น โหจีนนี่คนก็ยังไม่สนใจจะพูดถึงเลย
โอ้โฮ ใช่จีนยังแบบ
จริงไหมจีนยัง
เออยังไม่ได้
ปฏิวัติวัฒนธรรมยังยากจนข้นแค้นไม่อยู่ในสมการโลกแล้วกันนะพูดอย่างนี้แล้วกัน
อืมยังแก้ปัญหาตัวเองอยู่อะ อืม
เข้าใจยังครับ
ค่ะ
บริบทที่คุณถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น เพราะจีนด้วยผมบอกคุณเลยนะแค่ปัจจัยจีนข้อเดียวนะ
อืม
ข้อเดียวเลยนะ คุณว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง
โอ้เปลี่ยนเยอะเลยเปลี่ยนการบริโภคเปลี่ยนเศรษฐกิจ
เห็นไหม ทำไมสหรัฐต้องดิ้นขนาดนี้
เปลี่ยนค่าเงิน
เพราะจีน
อืม
ทำไม
อืม
ดอลลาร์มันถูก de-dollar ส่วนใหญ่ก็เพราะจีนพูดงี้ถูกกว่าไหม
อืม
จีนเป็นผู้นำแล้วกัน <laughs> พูดอย่างนี้แล้วกัน
แต่ว่าจีนเขามาค้าขายมากขึ้นนะพี่หมู
อ้าว
เรื่องของค่าเงินเขาก็มีอิทธิพลมากขึ้น
ก็ถูก สหรัฐร่ำรวยมาจากการเป็นโรงงานโลกใช่ไหมคุณนาว
ค่ะอือฮึ
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง อ้าวแล้วตอนนี้จีนใช่ป่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ จีนยึดแล้ว
แล้วสหรัฐอ่ะร่ำรวยมาจากเทคโนโลยีที่เกิดที่สร้างไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี
ถูกกว่าด้วย อืม อืมตอนนี้จีนก็มา
นิวเคลียร์เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตชิป
อืม
พวกนี้จีนสหรัฐเป็นคนสร้างนะ
อืม
คอมพิวเตอร์ PC พวกเนี้ยสหรัฐสร้างอ่ะแล้ววันนี้ฮะ คุณเห็นไหมจีนมาท้าทายแล้วจีนนำไปสหรัฐในเรื่องเทคโนโลยีนะไปกี่อย่างแล้ว
ใช่ อืม
แต่ก็ยังแพ้อยู่หลายอย่างโอเค อะไรอีกครับที่สหรัฐร่ำรวย การเงินครับดอลลาร์ คุณว่าถูกไหมสหรัฐหนึ่งเป็นโรงงานโลกก่อน
อืม
เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยอะไรครับเทคโนโลยีแล้วก็ตามมาด้วยดอลลาร์
ค่ะ อะฮะ อา
แล้วก็ตามมาด้วยอาวุธ ผมถามคุณสี่อย่างเนี่ย
อา
โดนท้าทายหมดยัง
อุ๊ยแต่ดอลลาร์นี่คืออาจจะยังยากอยู่นะพี่หมูเพราะว่าโลกคงใช้ดอลลาร์กันเยอะอะตอนเนี้ยปริมาณมันเยอะมาก
ครบแล้ว ผมบอกโดนท้าทายไม่ได้โดนล้ม
โอเค
แหมคุณเอานะผมไม่ได้พูดว่าจะโดนล้มผมบอกคุณแล้วดอลลาร์เนี่ย
อา
อาจจะเหลือสักครึ่งหนึ่งของโลกหรือ 30-40% ของโลก
ๆค่ะ
จากเดิม 70 80 90
อืมลดบทบาทถูกลดบทบาท
อย่างนี้ไง แล้วผมว่าจีน happy แล้ว พอละ
อืมอืม
เพราะอะไรครับ ถ้าคุณไปไล่อินซีให้จนตรอก
อืม
เดี๋ยวอินซีมันก็จะมา ไม่รู้จะทำอะไร ใช่ไหม
อืมค่ะ
แล้วผมถามคุณเป็นจีนน่ะ
แล้วจีนเขากำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะมันอาจจะทำให้เขาหยุดก็ได้ถ้าเกิดสงครามขึ้นมา
คุณจะไปไล่สหรัฐให้จนตรอกทำไมอ่ะ คุณทำเพราะว่าคุณไม่ได้ต้องการเป้าหมายคุณไม่ได้ต้องการครองโลก คุณนาวสมัยก่อนที่ ฝรั่งตะวันตกยังไม่ได้เจริญอ่ะสมัยที่เจิ้งเหออะไรเดินลงเดินเรือก่อน ฝรั่งอีกใช่ไหมคุณรู้สิ
ค่ะ อืม
แล้วทำไมจีนเขาไม่ไปยึดแอฟริกา ไม่ไปยึดยุโรปอ่ะ อย่างเงี้ยไม่ไปยึดอินเดียทำไมอ่ะทำไมเขาไม่ยึดอ่ะ เพราะเขาไม่ได้อยากยึดอย่างนั้นเขาอยากจะยึดในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันอ่ะในเชิงอิทธิพลในเชิงซอฟต์พาวเวอร์ในเชิง
อืม อืม
commerce merchant แต่เขาไม่ได้อยากยึดในเชิง เอากำลังไปยึด
ค่ะ
เนี่ย
อืม
ถูกไม่งั้นเขาก็คงทำไปแล้วตอนนั้นน่ะ
อืม
ผมว่าไม่ถูกหรอแต่เขาเล่นอะไรไปส่งคนไปอยู่แล้วก็มีศาลเจ้าอะไร
ค่ะ อืม
<laughs> ลมอย่างนั้นน่ะ คือผมกำลังจะบอกว่าจีนเนี่ยวิธีการของเขาผมไม่ได้บอกใครถูกใครผิดนะครับผมแค่บอกว่ามันต่างกัน
ค่ะ อืม
เฉยๆ
ค่ะ
บริบทวิธีคิดมันต่างกันแล้วจีนน่ะชอบทำอะไรแบบ
ค่ะ
soft ๆแล้วก็จะแบบ gradual ก็คือค่อยๆอ่ะคุณดูง่ายๆคุณไปหาหมอจีนนะเขามาถึง
อืม อาๆ
เอาไปเลยยาแรงคุณเอา
อืมไม่ๆ
10ขนาดไม่มี
ค่อยๆแต่ซึมลึก
ว่าจากเจ็ด
ค่อยๆแต่ซึมลึก
ใช่อ้าวคุณนาวครับ
อืม
เลือดลมไม่ดีไอ้นี่เป็นอะไรใช่ไหมอันนี้ร้อนในไอ้นู่นไอ้นี่อะไรของเขาอะ
อืม ค่ะ
คือผมไม่ได้บอกว่าอะไรถูกอะไรผิดผมว่ามันดีทั้งคู่อะ
อะฮะ ค่ะ
แต่ถ้าเอามารวมกันจะดีที่สุด
อืม ค่ะ
โดยบริบททั้งหมดก็คือ คุณเชื่อผมเถอะว่า1สหรัฐไม่ล้มง่ายๆ2จีนก็ไม่ล้ม
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งคู่ก็อยู่กันไปแต่
อืม อืม
เอางี้ดีกว่าคุณนาว
ค่ะ
หลังจากโควิดอ่ะกี่ปีละ 3-4 ปีแล้วเนาะ ใน 3-4 ปีเนี้ย คุณนาวสัมภาษณ์มากี่ครั้งไอ้เรื่องที่เป็น crisis อะกี่เรื่อง
โอ้โฮเยอะมาก
เป็นหมื่นเป็นพันนะมึง แล้วมันเคยเกิดยัง
อืมๆเยอะมากจำไม่ได้แล้ว
มันเคยเกิดสักหนึ่ง crisis ยังอันไหนช่วยบอกผมหน่อยดิ สักหนึ่งอันนะมีไหม สงครามมีไหม
แรงแรงๆไม่มีนะก็มีแต่เรื่อง
ไม่มีคือมันเป็น
แรงๆไม่มี
มันไม่ใช่ไม่มันไม่ถึงขั้น
แรงมากๆ
crisis แต่มันเป็นเรื่องของ conflict ต่างๆถูกไหม
อืม ค่ะ
crisis นี่คุณต้องพูดถึงอย่างต้มยำกุ้งคุณต้องพูดถึงอย่าง08แฮมเบอร์เกอร์
อา ค่ะ
แบบนี้ ผมถามคุณอะไรคือ crisis ตอนนี้ มีครับ crisis of confidence
อืม <chuckles> ความเชื่อมั่นนะพี่อืมๆ
ใช่ไหม ไม่ผมเข้าใจนะเพราะว่าถ้าคุณจะมาบอกเอ้ยไม่มีอะไรเลย คนบอกว่าไม่อยากฟัง
ค่ะ
คือผมแค่บอกว่ามันมีครับมันไม่ใช่ไม่มี มันจะต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดแต่โดยบริบททั้งหมดเราต้องเข้าใจภาพใหญ่แล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้า คนที่ฟังผมนะบอกว่าน้ำมันไม่ขึ้น หุ้นจะขึ้น ทองจะขึ้น
ค่ะ
ใครซื้อตั้งแต่3ปีนะรวยไม่รู้หรือรู้เรื่องแล้ว
อะฮะ พี่หมู
เพราะอะไรครับเพราะผมฟันธงไงว่ามันไม่เกิดไครซิส
ค่ะ ค่ะพี่หมูนั้นถามนิดหนึ่งอะว่าสรุปแล้วทองเนี่ยที่พี่หมูมองว่า ขึ้นอย่างเดียวไม่มีเสียวเนี่ยคืออะไรมันเป็นตัวกำหนดจากนี้ไปกันแน่ demand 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 นะอันที่สองค่าเงินดอลลาร์ค่าเงินดอลลาร์อันที่สาม ดอกเบี้ยเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์กับดอกเบี้ยเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขา control ได้ส่วน demand เนี่ยฟังพี่หมูเหมือนว่าจีนจะเป็นคน control ถ้าทองมันขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบเป็นตัวค้ำยันสำคัญเลย
เอางี้
สามเสาเนี่ย
100% แล้วกัน 100% ผมว่า
อืม
demand ครึ่งหนึ่ง
อืมโอเค
ดอลลาร์สัก 20% 30%
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์อีกสัก
อืม
10-20%
อืม
แล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องดอกเบี้ยแค่นี้แหละครับ
โอ้ชัดเจน
หลักๆเพราะว่า
อืม
ตราบใดถ้าไม่มี demand ธนาคารกลางนะคุณนาว
ค่ะ
จบแล้ว higher low เนี่ย
อืม
ก็ไปไม่ได้แล้วอยู่มันอาจจะอยู่กับที่
อืม
ไม่ไป
อืม
แต่ถ้ามันยังมีมันไป
ค่ะ
เพียงแต่มันจะพักฐาน
ค่ะ
ปรับฐาน ยกฐาน
ค่ะ
ถูกไหมฮะซึ่งมันก็เป็นอย่างเงี้ยมา3รอบแล้ว3ปีอ่ะ
อืม ค่ะ
3-4 รอบแล้วผมจำไม่ได้
อืม ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิด3 รอบหรือ4 รอบอ่ะใช่ไหม
แต่ทุกฐานที่พักอะ ทุกฐานที่พักมันขยับสูง ขึ้น
Higher low
อาใช่
ใช่
Higher Low ด้วย
Higher low Higher high แต่มันจะมีช่วงจังหวะพักฐานเสมอ
เออ ค่ะๆ
แล้วโดย average ขึ้น3ลง1 3ครั้งแล้ว
อืมขึ้น 3ลง 1
เอารอบล่าสุดเอาแค่เอารอบล่าสุดก็พอไม่ต้องเอาสองรอบที่เหลือละกูไปตัวเองก็ได้
อืม อืม
รอบล่าสุดนะครับ มันตั้งฐานอยู่ประมาณ 3,200 กว่าเหรียญใช่ไหมคุณเอาไปดูดิ
ค่ะใช่ๆ3,200 3,300
ขึ้นมาประมาณ 4,000 เอ้ย
อาใช่แล้วก็ย่อลง
4,380 กว่าเหรียญถูกไหม
ใช่แล้วก็ย่อ
ตีกลมๆก็ 4,400 เกือบ 4,400 อ่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาเท่าไหร่ครับประมาณ
ค่ะ
1,100 1,200 เหรียญใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่ะถ้าขึ้น3ลง1คือต้องลงเท่าไหร่คุณนะ น้อยสุดอ่ะ
อืม
มันขึ้นมา 1,200 อย่างน้อยต้องลง400ถึง 500อ่ะแล้วมันลง 400 500ป่ะ
อืม อืม อืม
4,380 มันลงไปโลเท่าไหร่ 3,890 กว่า 4 3,900อ่ะแล้วมันลงไป400 500ป่ะ
3,900 ใช่ 3,800 3,900ค่ะ
ใช่ไหม แล้วมันก็ยืนอยู่แถวนี้ไหม
อืม อืมค่ะ
เห็นไหมเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเมื่อกี้ย้อนกลับเมื่อกี้ที่ผมพูดไง demand โลกอ่ะ 100% นะเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไร1ใน3ประมาณ 30% คือ
ใช่
เข้าชักออก trading
เออ
จำได้ไหมที่ผมพูดอ่ะ
ๆค่ะๆ
คือนักลงทุนไง ETF
อืม
อะไรพวกนี้ไง อ้าวก็ถ้าเกิด1ใน3เขาชักเข้าชักออกอย่างนี้ปุ๊บ
Trading PDR อืม
แล้วคุณจะแปลกใจทำไมอ่ะว่าราคามันจะลงไป1ใน3ได้อ่ะ
อืม
อันนี้คือบวกลบนะมันแน่นอนมันไม่มีแบบเป๊ะๆขนาดนั้นแต่มันใกล้เคียงมากคุณไม่เชื่อคุณไปดูสิ
อืม อืมอืม
แล้วคุณคิดว่ามันบังเอิญเหรอ
อืม
ก็แล้วแต่ถ้ามันบังเอิญ3 ปีติดนี้คุณก็ต้องคิดแล้วนะว่าเฮ้ยมันบังเอิญจริงเหรอ3ครั้งเนี่ย
ค่ะ พี่หมูแล้วอย่างงี้
อันนี้ผมให้ ข้อเท็จจริงผมไม่ได้
ค่ะ
มั่วนะ
อาแล้วอย่างงี้คือมันน่าจะขึ้นยาว คือเอาพูดง่ายๆเป็นขาขึ้นแล้วกันในระหว่างที่ขาขึ้นน่ะมันก็จะมีฟันปลาบ้างเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
พี่หมูมองว่า trend มันจะยาวไป นานไหม แล้วก็
อย่างน้อย 2-3 ปี
2-3 ปีเนาะ อืม
เอาง่ายๆ
ถ้ามันขึ้นอืม
ผมมองทอง 5,000
อืม
เอางี้แล้วกัน 5,000 เหรียญ
5,000 เหรียญนะคะ
ภายใน
โอเค2-3 ปี
ไม่เกินปี27คุณก็เห็นแล้ว อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้
ไม่เกินปี 27โอเค2 ปีนะคะ2 ปี
ใช่ 2027 ไม่เกิน 2 ปีผมเชื่ออย่างนั้น
ก็ 5,000 อืมค่ะ
ตอนนี้มันก็ 3,000 กว่าเนาะ
ใช่ๆตอนนี้4,000 น่ะพี่
เอ้ย ใช่ไหม 4,000 เนี่ยผู้ผิด
4,300ตอนนี้4,300
ผมมองว่าปีหน้าคุณก็เห็นแล้ว 5,000
พยายามจะทดสอบ High เดิม แต่ยังไม่ผ่าน
ผมเชื่อว่าเห็นผมว่าเห็น
อืม
เพราะว่า demand เนี่ย
อืม
ไอ้ 50% ก้อนเนี้ยมันยังอยู่
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ที่มันพักฐานลงมาเพราะว่าไอ้ส่วน 30% เนี่ย1ใน3อ่ะ มันขาย แล้วมันยังไม่เข้ามามันไปเล่นอย่างอื่น
อืม
ต้องพูดตรงๆหรือ
ไปเล่นอะไรอ่ะพี่เพราะว่าบิตคอยน์ก็จะ70,000อยู่แล้วเนี่ยไปเล่นอะไรอ่ะ หุ้น tech อเมริกาช่วงนี้เขาก็
ก็
rotate แล้วเนอะออกมาจากพวกกลุ่มบรรดา AI ละ rotate ออกมาละไปเล่นอะไรนะ
อ้าว ไปเล่นพันธบัตรไงคุณเอาอ้าวผมคุณย้อนกลับไปคิดนะ
อ๋อไปตลาดบอนด์
ผมบอกถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยลงพันธบัตรขึ้นไหม
ค่ะ อืมโอเคอ่ะราคาก็ขึ้นเนาะ
แค่นี้เลยโอ้โหแค่ดอกเบี้ยลงนะ 1% นะคุณก็กำไรพันธบัตรมหาศาลแล้ว
ใช่ล็อกไว้รอผลตอบแทน ค่ะ พี่หมูแต่ว่าประชุมของธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแนวโน้มว่าจะขึ้นไป ดอกเบี้ย 0.75 อันนี้จะมีผลไหม
อันนั้นมันพันธบัตรญี่ปุ่น
อ่า
คุณก็ต้องดูตลาดด้วยสิ
เอามันไม่ได้โยงกันเหรอเพราะว่าบอนด์ญี่ปุ่นมันก็ เยอะเหมือนกันนะคะพี่ด้วยกว่าสัดส่วนของค่าเงินเยน
ไม่แต่บอนด์ญี่ปุ่นน่ะกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต่างชาติซื้อผมถาม
มันไม่มีอิทธิพลถูกไหมไม่มีอิทธิพลพี่หมูบอก
น้อย ส่วน ครึ่งหนึ่งก็มาจาก BOJ ถือ
โอเคโอเคก็จะอยู่ที่บอนด์สหรัฐซะมากกว่าที่มีอิทธิพล
ผมจำไม่ได้อีก 30-40% น่ะมาจากคนญี่ปุ่นซื้อเอง
อืมอ่ะเงินออมเขาเลยเยอะ
ถูกไหม
โอเค
ใช่เพราะฉะนั้น ไอการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของแคเทนแคเยน carry trade มากกว่าพันธบัตร ญี่ปุ่นเพราะพันธบัตรญี่ปุ่นน่ะคนที่จะเจ็บตัวจริงๆคือคนญี่ปุ่น
อืม อืม
เพราะเขาถือเยอะ
โอเค
ไม
อืม่
ใช่คนต่างชาติเป็นหลัก
อืมแล้วอย่างนี้มันจะมีผล
แต่คนต่างชาติจะมีผลในมุมของการเอาไป carry trade อันนี้มันคนละประเด็นกันนะมันคุณต้องแยกกัน
อา ทีเนี้ย carry trade เนี่ยมันจะต้นทุนเพิ่มอะพี่หมูแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาลงทุนในบอนด์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่าหุ้น
นะ
tech ของอเมริกาเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนที่ส่งผลกระทบบ้างไหมคะพี่หมูกับสองตลาดนี้
คือการลงทุนบอนด์เนี่ยมันจะตลกนิดหนึ่งเนาะ คุณจะลงทุนเพราะยิวหรือเพราะไพ ถ้าสมมติช่วงราคาดอกเบี้ยขึ้นบางคนก็จะบอกเอ้ยไปซื้อพันธบัตรเพราะได้ยิวสูง
อืม
เพราะแสดงว่าคุณจะถือสั้น แต่ถ้า ผมบอกคุณใหม่ถ้าวันนี้ดอกเบี้ยจะลงแน่ๆสมมติจะลงแน่ๆแปลว่าราคามันต้องขึ้นถูกไหมคุณอา
ถูกต้องค่ะล็อกผลตอบแทน
แต่คุณต้องดูดีๆนะมันไม่ได้มันเพราะว่า yield curve อเมริกาเนี่ยมันไม่ได้ คืออย่างนี้ตอนนี้ yield curve อเมริกามันจะตลกหน่อยนะ มันจะเป็น นี่สมมตินี่6เดือนแล้วก็ไล่ไป1ปี2ปี3ปีมันก็ลงลงลงนะไปถึง 3% กว่าแล้วมันก็ขึ้นไปถึงเกือบ
อืม
4 5 6 4 5% แล้วนู่นเลย ตรงปลายๆประมาณ10ปีขึ้นอ่ะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าคุณซื้อบอนด์ ระยะสั้นระยะกลางนะคุณได้กำไร แต่ถ้าคุณซื้อระยะยาวบางทีคุณอาจจะขาดทุนด้วยนะ <laughs> เพราะว่า ตลกมากคือเฟดลงดอกเบี้ยแต่ยิว10ปี20 30ปีมันขึ้น
อืม
พอมันขึ้นเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าราคามันลงนะ
ค่ะ
อันนี้ต้องเก็บโน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ทั้งกระดานนะ
อืม โอเค
บอลนี่มันจะซับซ้อนเล็กน้อยแต่โดยสรุปแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเข้าใจบริบทของการลดดอกเบี้ย แล้วคุณเข้าใจว่าทำไมตลาดอเมริกามัน yield curve มันถึงหน้าตาอย่างนี้ เพราะอะไรครับ เพราะคนเชื่อว่าในที่สุดแล้วสหรัฐเจอเงินเฟ้อแน่นอน
อืม
ในระยะต่อไป นี่คือทำไมไอ้บอลระยะยาวๆ10
อืม
ปีขึ้นมันถึงขึ้นเนี่ยครับ ยิวอะ
อืม
คราวนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บอ้าวคุณก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น
ถึงได้ลง
หรือไม่คุณก็ต้องไป
ค่ะ
short <laughs> bond พวกนั้นแทน
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้คุณถามว่าเงินไปลงไหน บอลเนี่ยตลาดมันใหญ่กว่าตลาดหุ้นเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วผมคิดว่าการลดดอกเบี้ยมันมีอีก implication หนึ่งคุณรู้ป่ะคืออะไร คุณจำได้ไหมว่าที่คนชอบพูดว่า
คือ
ธนาคารสหรัฐหรือคนที่ถือบอล Treasury อะไรไปเยอะๆตอนแรกอะแล้วขาดทุนไงว่าดอกเบี้ยมันขึ้นเร็วใช่ไหมจำได้ไหม
อืมๆค่ะ
Held to maturity อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วมีคนก็ไปพูดถึงขั้นว่าไปเปลี่ยน
ค่ะ
accounting อะไรด้วยใช่ไหม
ค่ะๆ
อ้าว นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมดอลลาร์เอ้ยไม่ใช่ดอลลาร์เฟดต้องลงดอกเบี้ย อ้าว
อืม
ก็ถ้าเฟดลงดอกเบี้ยจาก 4.5 มา 3% คุณว่าไอ้บอลพวกนั้นนะที่มันขาดทุนอ่ะ มันจะตีตื้นขึ้นมาไหม
อืม
เห็นไหม คือต้องเข้าใจว่าเราบริบทมันผูกกันหมดแหละ
อืมๆๆเข้าใจแล้วพี่หมูบอกว่ามันวิเคราะห์ตรงๆไม่ได้แล้วอืม
มันอยู่ที่ว่าคุณเนาอ่ะอยากจะถามผมเรื่องไหน โอ้โหถ้าวิเคราะห์ตรงๆได้นะคุณคงจะเห็นอะไรนะ ดอลลาร์อ่อนน้ำมันขึ้นเลยอารมณ์แบบนั้นนะ
เออๆใช่มันคาดเดาได้แล้วตอนนี้มันคาดเดายาก
เหมือนหรือถ้าสมัยก่อนนะผมชอบเปรียบเทียบให้มันดูเป็นโจ๊กๆแต่มันเป็นเรื่องจริงสมัยก่อนนะ
เออ ค่ะ
เปิดเทอมต้องซื้อหุ้นอะไรครับ
พวกเครื่องเขียนอะไรมา
หุ้นบาจา
เออพวกแบบว่าอุปกรณ์การเรียน
สมัยก่อนจำได้ไหมมันมีหุ้นบาจาเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมสมัยก่อนนะ
ใช่ๆรู้ๆๆๆ
เปิดเทอมต้องหุ้นบาจา
ค่ะ
iPhone ออกใหม่ต้องซื้อหุ้นคอมเซเว่นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่อันนี้มันง่ายๆเกินไป
คือมันก็ยังใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างแต
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
่ เดี๋ยวนี้โลกมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับ
จริง
คือ AI มันทำงานให้เรา มัน simplify งานเรา
อืมๆๆ
แต่วิธีคิดอะมันยิ่งยากขึ้นทุกวันนะครับ
ใช่ๆ
แต่การทำงานอะหมายถึงการปฏิบัติอะมันง่ายขึ้นทุกวันเพราะอะไรครับ
ใช่ๆ
เพราะมันมีเครื่องมือ
ถูกๆๆ
จริงนะคุณต้องแยกก่อนนะบางคนบอกอู้โลกเดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะ
แต่คนต้องเป็นสมองนะพี่คนต้องเป็นสมองคิดให้มัน
ง่ายขึ้นเยอะในมุมของ physical
ซับซ้อนขึ้น ค่ะ
แต่ยากขึ้นเยอะในเชิงของ thinking
ใช่ๆ
นี่แหละครับ
อืมค่ะ อาเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณพี่หมูมากๆนะคะขอบคุณค่ะพี่หมูสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ